อีกปัญหาหนึ่งนะสำหรับคนไข้ที่ชอบมีการปวดข้อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคเกาต์หรือว่าเป็นข้ออักเสบต่างๆเนี่ยจะชอบซื้อยาที่เอามาทานที่เรียกว่ากลุ่ม NSAID นะฮะยากลุ่ม NSAID เนี่ยยกตัวอย่างเช่นพวก celecoxib พวกไอ diclofenac หรือว่าพวก naproxen หรือว่ายาแก้อักเสบทั้งหลาย หรือว่ายา etoricoxib ที่ว่าเวลากินปุ๊บหายปวดเฉียบพลันเนี่ยไอ้พวกนี้เป็นยาที่ดี แต่ว่ายาก็เหมือนกับเหรียญที่มี 2 ด้านเนาะก็คือมันมีทั้งประโยชน์และก็โทษมันประโยชน์ก็คือแก้อักเสบได้ดี แต่ว่าต้องระวังนิดนึงว่าสำหรับคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องไตนะถ้าเกิดคนไข้มีปัญหาที่ไตแล้วถ้าเกิดกินยากลุ่มนี้เข้าไปนานๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดมีปัญหาคือไตวายเพิ่มขึ้นได้ อันที่หนึ่งอันที่สองคือยากลุ่มนี้สำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะอาหาร ก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดเรื่องของแผลในกระเพาะอาหาร เกิดเลือดออกในทางเดินอาหารได้ หรืออันที่ 3 คนไข้ที่มีปัญหาเรื่องไป เป็นไอ้เส้นเลือดตีบตัน หรือว่าเป็นไอ้พวกที่ทำบายพาสมาแล้วเนี่ยพวกนี้ก็ไม่แนะนำให้กินยาในกลุ่ม NSAID นี้เลยเพราะว่าจะทำให้เพิ่มไอ้ความเสี่ยงในการที่เส้นเลือดอุดตันเนี่ยเพิ่มมากขึ้นได้นะครับและนอกจากนี้เวลาการใช้ยาในกลุ่มนี้เนี่ยก็คือไม่ควรจะใช้โดสหรือว่าปริมาณยาในขนาดที่สูงเพราะว่าบางทีเราชอบไปร้านขายยาแล้วร้านขายยาเขาชอบไอ้จ่ายยาที่มันแรงๆไงเพราะว่ามันกินแล้วมันจะได้หายไงงั้นบางคนเนี่ยจ่ายโดสที่สูงพอโดสที่สูงปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีปัญหากับไตกับกระเพาะอาหารเนี่ยได้นะและอันที่สองคือถ้าเกิดกินยากลุ่ม NSAID เนี่ยมันจะต้อง ดื่มน้ำเยอะๆนะครับต้องให้ร่างกายเนี่ยมีภาวะน้ำในร่างกายเนี่ยที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าร่างกายขาดน้ำเนี่ยก็จะทำให้เป็นโรคที่ไตไตก็จะเพิ่มโอกาสมีปัญหาบาดเจ็บที่ไตได้นะครับ นะ